สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วมื้อนี้มากับคุณพ่อประภาส คุณพ่อประภาสว่ามีงัว งัวบ้านเฮานี่ล่ะจ้างัวกี้งัวบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายว่าซั่นจ้า เพิ่นสิขายยกสุดนี่เบิดเลยจ้า เดี๋ยวจั่งใดเพิ่นสิขายราคาเท่าใดค่อยไปถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พอดีเพิ่นเอามาเดินก็สิได้เบิ่งกันคักๆว่าเพิ่นสิขายเท่าใดสุดนี่ยก คู่แม่ลูกโคมแม่ลูกทั้งคู่เลยจ้ะ สวัสดีจ้าคุณพ่อประภาส
นี่ครับ
จ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เออมื้อนี้ได้งัวมาอีกแล้วเฮา อัน คุณพ่อว่าสิขายเบิดนี่บ่จ้า
ขายเบิดนี่ละพ่อเอาไว้จักตัวละ
บ่ไว้จักโตว่าติเป็นคู่แม่ลูกเบิดเนาะ
คู่แม่ลูก
แม่ขาวนี่ลูกเพิ่นตัวใดนี่แม่ขาวนี่
แม่ขาวนี่ตัวเถิกนี่
แม่ขาวนี่ลูกตัวเถิกน้อยนี่ว่าเถอะ
ได้สองเดือน
เออลูกได้สองเดือนบ่นี่
เออ
อืมลูกเพิ่นก็ส่งตัวใหญ่ดีแต่คือสองเดือนเฮ้อเป็นน้ำพ่อบ่พ่อพันธุ์เพิ่นดีบ่
พอพอพอสมตัวเบิด
โอ้พ่อพ่อสมโต
เออพอตัวบักใหญ่จะฮีนี่แหล้ว
เตี้ย
เขาเจ้าหาสมรับจ้างจะฮีนี่แหล้ว
โอ้เตี้ยพ่อพ่อเพิ่นนี่คือพ่อพันธุ์ดีอยู่เถอะว่าเถอะ
พอพันดีอยู่ พอพันดีแล้วล่ะ
เอ
แต่ว่าแม่มันน่ะหมูธรรมดา
อ เออแม่เพิ่นน่ะงัวธรรมดา
เออ
อันนี้แม่เพิ่นนะจ้ะเด้อเบิ่งลักษณะเป็นงัวบ้านงัวกี้บ้านเฮานี่ละ งัวบ้านเฮานี่ละแต่ว่าก็บ่น้อยบ่ใหญ่ตัวขาวนี่เพิ่นทรงนั่นอยู่ดอกตัวขาวนี่ อันมีลูกจักโตแล้วจ้ะตัวขาวนี่
อย่างละ สาม
โอ้ยอย่างละสามเบิดบ่อยู่นี่
อย่างละสามครับ
เออจะขายยกเบิดเทื่อเดียวหรือว่าสิแยก
ขายยก ที่เดียวเลยบด
เอาเอายกเบิดเทื่อเดียวนี่ว่าไว้เท่าใดสี่ตัวนี่
ที่ตัวนี้ว่าแปดสิบ
เออแปดสิบ
รู้ก็เอา อืม
ก็ค่อยต่อค่อยต่อเอาว่าเถอะ
แล้วงานก็
นั่นจังได
นะ
แปดสิบนี่ยกเบิดเลย
ยกบัดเลยเอาบัดตัวนี้เลย
อ๋อ บ่แยกเลยบ่บ่คิดสิแยกเลยบ่
แยกนี่ก็จักสิเอาตัวจังไดมันก็จังไดล่ะ
บ่มันก็บ่แพงเนาะแปดสิบได้ฮอดสี่ตัวเนาะ
แปดสิบตั้งสี่ตัวเนาะ
กะบัดเทื่ออยากแยกบัดเทื่อหมู่เพิ่นถามมาก็ค่อยโทรกันดีกว่าเนาะอันนี้เนาะ
เราค่อยเว้ากันคันอยากแยกก็ได้
อันนี้อันอันนี้ตัวตัวสีแดงนี่ตัวตัวงัวตัวนี้นี่เพิ่น
แดง พุ่นลูกมันตัวแม่
เออลูกลูกเพิ่นนี่อันตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
อาสิเบิ่งลูกเพิ่นบัดนี้
โอ้ยเบิ่งต่างมันนั่นล่ะขนาดง้อลาธรรมดาเบิ่งต่างมันเด้อ
ลูก อันอันอันนี้แม่เพิ่นเนาะจ้าบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่ามาเบิ่งลูกบัดนี้
พอ
ลูกนี่ ลูกนี่จักเดือนละจ้า
สามเดือน
ลูกสามเดือนตัวแม่บ่
ตัวแม่
ป้าดลูกเพิ่นคือตัวสูงใหญ่แท้
พอมันดีเด้
เจ้โอ้สามเดือนนี่สูงก็โดเนาะเป็นสูงเป็น เพิ่นเอาไปพันธุ์ใดมาผสมเนาะนี่เนาะ
ธรรมดาเนี่ยถ้าพอมันบ่ดีนี่มันสิท้องเต่งติ่งๆบ่มีต่าง
เออแม่นเพิ่นผู้น่ะเพิ่นหนังคอหนังค้างเพิ่นคักอยู่ตัวนี้ คักอยู่ สมบ่บ่คืองัวกี้บ้านเฮาเดี๋ยวเพิ่นอยากนั่นอยู่ อืมนี่แม่เพิ่นตัวสีแดงนี่ ไอ้ผู้นี้แล้วจ้าเด้อผู้นี้เดี๋ยวให้เพิ่นนั่นนั่นกันให้ยืนดีๆกัน ลูกเพิ่นเนี่ยเป็นตัวแม่ได้สามเดือนวะเตี้ย
สามเดือน ไม่น้อยคืนอีกแล้วเหรอแม่มัน
เออคันลูกก็ได้สามเดือนมาท่านโดนก็สิขึ้นอีกตัวนี้เนาะ เออเดี๋ยวถ่ายลูกเพิ่นนะคะก่อนนี้ค่ะลูกเพิ่นตัวแม่ได้อจ้าเด้อบอกสี อัน
เอาเงาหางกับบักไงเงาหางกับบักไง
มนมนดอก อืมมนมนดอกตัวนี้ นี่จ้ามาละแม่เพิ่นย่างมาหาอะไรนี่จ้าคู่นี่ คู่คู่นี่ลูกตัวแม่จ้าลูกสิท่อแม่ละสามเดือนมึงดูพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นน้ำพอเพิ่นพันดีกับบ่จักเด้อพี่น้องกับพิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อ
พอ พอ พอตัวมันทั้งนั้นเลย
อืม
ตัวเขาเจ้าหารับจ้างเครื่องโดยเฉพาะ
ติ เว้าเว้าดังๆเด้อเฮาอยู่ไกลบัดเทื่อเพิ่นบ่ได้ยินแต่ว่าหนอกใหญ่เนาะลูกเพิ่นนี่เนาะ
พอมันดีอยู่
อืม
พอมันเขาเจ้าใส่รถหารับจ้างจะเฮ็ดเลยล่ะ
ติเออพอพอเพิ่นดีว่าเถอะแม่เพิ่นตัวน้อยเบิ่งลูกสามเดือนสิท่อแม่แล้วพี่น้องเอ้ย คิดว่าคู่นี่ งามอยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นอยากขายรวมขายยกว่าซั่นแต่ว่า จังใดก็ค่อยมาโทรหากันอีกเทื่อนึง แต่เพิ่นว่าไว้เบิดดีแปดหมื่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ลูกของตัวสีขาวได้อจ้ะเด้อลูกถึงตัวสีขาวนี่จักเดือนก็เว้าไม่ดู
สองเดือน
สองเดือน ของเพิ่นตัวขาวอีกเนาะเบิ่งจ้ะ ตัวขาวนี่
โอ้แปดหมื่นในตั้งสี่ตัวสี่ชีวิตเนาะ
<laughs> เออสำหรับผู้ที่เอาไปเลี้ยงนะจ้ะเด้อบ่ทันได้โดดเพิ่นกับผสมอีกแล้วสำหรับ
มาก็สมอีกละ
อ่าสำหรับตัวแดงนี่ลูกสามเดือนบ่ทันโดนบ่น่าสิได้บ่น่า
ตัวแดงนี่จักมือได้สี่ขึ้นนี่แต่ว่าตัวขาวนี่ประมาณเดือนนึง
จ้ะ น่าสิ น่าน่าน่าบ่แม่นอันตัวตัวแดงนี่นะ
ตัวแดงนี่ก็
ใกล้สิขึ้นแล้วดิเนาะค่ะลูกได้สามเดือนเนาะ
ใกล้สิขึ้นแล้วเพราะว่างัวอันนี้มันอยู่สามเดือนนี่ก็ขึ้นละสามเดือนกว่า
แม่นบ่สามเดือนขึ้นนะ
อืมสามเดือนกว่าๆนี่
ตัวขาวนี่ก็สิต่อกันไปนี่ละเนาะ
ต่อกันไปอืม
ตัวขาวก็สิต่อกันไปคือว่าเพิ่นออกลูกไล่เลี่ยกันจ้ะขาโทขาถอนเฮามีบ่
บ่บ่มีเลยขางาม
ตำตำนี้อีหยังบ่มีดอกเตี้ย
ตรงนี้บ่มี
เป็นแม่ลูกสามเบิด
แม่ลูกสามเลย
อ่าคือได้ลูกฮอดสามโตเบิดกูโตแล้วได้อจ้ะเด้อคุณพ่อประภาส อ่าบ้านทุ่งพัฒนาอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจ้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากขายยกแปดหมื่น ราคานี่ต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ได้อยู่แต่ว่าก็บ่หลายได้นิดน้อยเพราะว่า
จะ อ่ากับบ่หลายก็ได้เพิ่นบ่ได้ห้องแพงเพิ่นว่าน่ะ
บ่ได้ห้องแพง
อ่าก็จังใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นว่า อยากแยกบ่หรือว่าอยากจังใดเพิ่นก็สิเว้าไปตามเนื้อผ้าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า
คันเว้าแพงมันสิบ่มีผู้มาต่อ
เออกะวางซะละคันเว้าแพงก็สิบ่มีผู้โทรมาหาบ่มาต่อเลย เอาจังพี่น้องตาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อจ้าเด้อตำนี้หันขาทกขาถอนเฮาบ่มีดอกเป็นงัวจี้งัวบ้านเฮานี่ละ แต่ว่าลูกเพิ่นนี่คักอยู่ดอก
ลูกนี่งามลูกนี่บ่แม่นจี้ตามแม่
อืม นมนมเฮาก็ดีตัวเนาะเลี้ยงลูกดีตีเนาะเออพุ่นน่ะนมอ่ะ ตัวนั่นอีก ตัวขาวเพิ่นอยากสูงก้อนนั่น
ตัวขาวสูงกว่าอยู่
อัน ตัวขาวนี่สูงกว่าตัวตัวขาวนี่ประมาณเท่าใดเฮ้ยร้อยสามสิบ
สูงกว่าหลายกว่าอยู่ ที่ว่างนั่นล่ะบ้าง
เออเนาะ อยู่ประมาณนี้แหละอ่ะ
ประมาณนี้แหละ
อืมกะเบิ้งตาพี่น้องเบิ้งเอากะประมาณเอาตัวนี้ก็สิว่าง ร้อยเศร้ากว่านี่ติบอกให้จังใด เศร้าเจ็ดเศร้าแปดนี่บ่
นั่นล่ะ
ตัวนี้เนาะอยู่ประมาณนี้เนาะ
เป็นตาฮักตาลูกมันยังวะ
อืมลูกคักอยู่พี่น้องเอ้ย
ลูกเป็นตาเอาให้
ถ้าให้เบิ้งคักคัก อันนี้ลูกของผู้ขาวได้อจ้ะเด้อลูกของผู้ขาวเป็นตัวผู้
ลูกของผู้แดงเป็นตัวแม่
อ่าลูกของผู้แดงนั่นเป็นตัวแม
เงาหางหมอกไง
่ จ้าเอานี่ละ เบิ้งหางเบิ้งหยังเพิ่น
เอาเงาหางให้เพิ่นเบิ่งแน่เงาหาง
ธรรมดาเขาเจ้าซื้อก็สิอยากได้ก็ย้อนลูกมันเด้
อืม
ลูกมันเป็นอนาคตเนาะ
ลูกอนาคตเด้อลูก
อืมโตเพิ่นสิออกมนแน่จ้าผู้ผู้ลูกนี่แต่ว่ายืนเฮียงแม่นี่สามเดือนเกือบท่อแม่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะก็พิจารณาเอาเด้อจ้าเด้อเบอร์โทรเขาเบอร์เก้าบ่คุณพ่อ
เบอร์เก้าเบอร์เก้า
เบอร์เก้าเนาะจ้าเนาะเบอร์โทรจังใดก็โทรมาหาคุณพ่อเขาเดี๋ยวจะเอา เบอร์ไว้ให้ใต้คลิป เบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนี่แหละจ้าเดี๋ยวจังใดค่อยโทรมาหาคุณพ่อคุณพ่อประภาส อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจากบ้านทุ่งพัฒนา อ่ะเบิ่งคักๆละไปนี่พอแล้วนะพี่น้องกะค่อยพ้อกันไหมคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อจ้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายแดงให้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแดงได้เฮ็ดคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งต่อไปจ้าสวัสดีจ้า